อ๋อสวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้พามาดูกับข้าวนะครับผมข้ามถนนด้วยความปลอดภัยนะครับ ไม่มีรถนะครับตอนเช้าๆนะครับ มาเลยดูดิมีอะไรกินมั่งวันนี้ ต้องหาอะไรที่เรากินได้นะครับผม แปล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  ข้าวเหนียวมีไหม
มี มีข้าวสวย
มี โอ้เอาข้าวสวยโอ้ดวงดีมากได้กินข้าวสวยนะครับ ดูนะครับมาดูกับข้าวก่อนนะครับผม เยอะแยะไปหมดนะดูนะ วันนี้มีข้าวสวยด้วย
ข้าว
ดูนะกินง่ายๆก่อนนะของหวานก่อน ของหวานด้วยนะครับผมอันนี้น่าจะกินง่ายที่สุดเพราะว่ามันไม่แข็งเนาะ
ฮะ ตอนนี้บ่ทันมี
ดูนะครับ
มันบ่ทันสุก
ดูกำลังย่างกันเต็มเลยครับควันขโมงเลยนะครับน่าอร่อยนะครับเนี่ยดูนะครับเพื่อนๆครับผม อันนี้มีส้มตำด้วยแต่เรายังกินไม่ได้ครับ เราต้องรอต่อไปเนาะ
พอมีฟันพร้อมหมด
ดูนะครับ โอ้ ตอนเช้าก็หาของกินยากอยู่นะ ดูนะครับโอ้เลือกได้แล้วของหวานกับพริกตับแล้วก็ข้าวสวยด้วยนะครับ สุดยอดนะครับวันนี้โชคดีได้กินข้าวสวยนะมันไม่แข็งเนาะเรากินได้อยู่เพราะว่า
กระเป๋าสแกนเลยบ่
มันยังเอาไปซ่อมเสร็จนะครับผม
กระเป๋าสแกนหน่อยบ่
ได้จ้ะแต่ว่าบ่มีข้าวเหนียวเด้อ
ดูนะครับเพื่อนๆเนี่ยกำลังตักข้าวอยู่นะครับผม
มีข้าวเจ้า
โอเคนะครับขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับผมขอบพระคุณนะครับดูนะครับดู
มีสวยไหมเด้อ
อันย่างก็ย่างอยู่นะครับยังไม่สุกนะครับ อ่าต้องมาก่อนครับเดี๋ยวข้าวหมดนะครับดูแต่ข้าวเหนียวยังไม่สุกเลยมีแต่ข้าวสวยนะครับผม เนี่ยกับข้าวพริกปลาพริกเครื่องในแล้วก็ไข่นะครับ อ่าขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะครับผม